สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมาโทร หนึ่งสี่แปดสี่
ครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็เอาชนะทีมสาวเมียนมาด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในแมตช์ที่สองนะครับในการอุ่นเครื่อง การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษนัดที่สองระหว่างทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเมียนมาที่สนามทิลีมันเดเลโดยทั้งสองทีมเพิ่งอุ่นเครื่องเสมอกันไปนัดแรกเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเกมการแข่งขันในวันที่สามมีนาคม สหพันธ์ฟุตบอลของเมียนมาได้ห้ามกองเชียร์เข้ามาชมเกมในสนามทำให้ต้องคืนตั๋วการชมเกมการแข่งขันนับพันใบรวมไปถึงยกเลิกการถ่ายทอดสดทีวีทุกช่องของเมียนมาเนื่องจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าห้ามแข่งขันติดต่อกันภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แมตช์นี้สเปนเซอร์ไพเออร์กุนซือทีมสาวไทยได้ส่งตัวผู้เล่นตัวหลักลงสนามที่นำมาโดยสุนิสาสร้างไทยสงฆ์กัปตันทีมตัวแกงดวงนภาศรีตลาธนิการแดงดากาญจนาสังเงินซึ่งเกมนี้ทัพชบาแก้วเล่นได้เหนือกว่าเจ้าถิ่นเอาชนะด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากกาญจนาสังเงินนาทีที่ สี่สิบสาม สุนิสาสร้างไทยสงฆ์นาทีที่ หกสิบสอง และธนิการแดงดานาทีที่ แปดสิบสาม ทำให้จบเกมทัพสาวไทยอุ่นเครื่องเอาชนะทีมสาวเมียนมานัดที่สองด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ โดยหลังจบเกมทางด้านสเปนเซอร์พายเออร์เฮดโค้ชทีมสาวไทยได้กล่าวว่า ตนนั้นพอใจกับผลงานของลูกทีมแต่ควรเอาชนะเมียนมาให้ได้มากกว่านี้จากโอกาสจบสกอร์หลายต่อหลายครั้ง
Everybody needs to perform twenty percent higher, right, consistently right through the game.
ครับก็ผลลัพธ์ก็ก็ดีนะครับ ก็ถือว่าพอใจแต่การวิธีการเล่นนะครับ ทุกคนก็ต้องพยายามมากขึ้นทำให้ดีกว่านี้ครับ ครับก็เป็นเรื่องของรายบุคคลนะครับ สิ่งที่ผิดพลาดรายบุคคล เช่น การจับบอลจังหวะแรก หรือว่าเป็นการตัดสินใจในการส่ง อย่างนี้ต้องปรับปรุงครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องพัฒนาทีมนะครับ ไม่ใช่ว่าทีมเรามีคนที่เล่นได้แค่ สิบสอง สิบสาม คน ก็ก็อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องพัฒนาขึ้นมาสัก สามสิบสี่สิบ คนอย่างเงี้ยครับ ถึงจะโอเคมากกว่านี้
ทั้งนี้ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะเดินทางกลับในวันที่ สี่ มีนาคมโดยสายการบิน แอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ เอฟ ดี สองสี่ห้า ออกจากท่าอากาศยานนานาชาติมันเดเลในเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ซึ่งจะถึงท่าอากาศยานดอนเมืองในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมาโทร หนึ่งสี่แปดสี่